สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยลดเลือนช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสูตรนี้ผิวขาวไวมากๆเลยนะคะใครที่มีผิวแห้งกร้านผิวไม่ชุ่มชื้นผิวไม่กระจ่างใสนะคะสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะตัวต่อไปเราจะใช้เบบี้ออยจอนสันนะคะใครมีสีไหนก็ใช้สีนั้นเลยนะคะในส่วนของเบบี้ออยจอนสันเขาจะกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะเราจะใช้เบบี้ออยจอนสันอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เลยนะคะหลังจากที่เราคนผสมให้เข้ากันแบบนี้แล้วนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้เราจะใช้แค่สองตัวแบบนี้เลยนะคะซึ่งอุปกรณ์หาได้ง่ายๆเลยกันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ ทุกทุกวันเลยนะคะใครจะใช้หลังช้อนแบบนี้หรือจะใช้มือก็ได้เลยนะคะ ส่วนตัวว่าใช้มือน่าจะดีกว่าค่ะเพราะว่าเราจะได้วนเกลี่ยแบบนี้ได้ด้วยนะคะ สูตรนี้จะทำให้ผิวของเราฉ่ำน้ำมากๆเลยนะคะใครที่มีริ้วรอยใครที่ผิวแห้งกร้านนะคะสูตรนี้นะคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ จากผิวที่แห้งกร้านผิวที่ไม่มีความชุ่มชื้นนะคะมาทำสูตรนี้แล้วผิวจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะทุกคน คนเราถ้าผิวของเราไม่แห้งกร้านผิวของเรามีความชุ่มชื้นนะคะเราก็จะไม่เป็นฝ้าเร็วนะคะ เราก็จะไม่ไวต่อแสงนะคะถ้าผิวของเราแห้งเราก็จะไวต่อแสงนะคะ นี่ค่ะเราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะพอกแบบนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลาปล่อยไว้นานกว่านี้ก็ได้เลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ไปทดลองทำดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ